มาละ เป็น เอฟ ซี น้องโอนค่ะ น้องซัตเทิลเวิลด์หรอ ซัตเทิลเวิลด์ซัตเทิลซัตเทิลเวิลด์ ขอบคุณครับ น่ารักไหมน้องซัตเทิลเวิลด์หรือว่าอ้วน อ้นน้องอ้น เฮ้ยรักเสื้อตัวนี้มากเลยอะใส่นอนสบายมากจริงๆเป็นเสื้อใส่เที่ยวนะแต่แบบว่ามันเก่าแล้วอะ ก็ใส่สบาย ซื้อมาจาก อังกฤษ ซานดิสโก ผมยาวเร็วปะ เรียบร้อย เออเจะเพิ่งใส่เสื้อ ทำไมครับเดี๋ยว ไอ จี โดนบล็อกนะ เดี๋ยวเอิร์ธโดนบล็อกนะ นี่มาห้องแฟนคลับ น่ารักไหม ของแฟนคลับให้มา <laughs> ตัวนี้น่ารักมาก ก็เซเว่น นี่เป็นอัลบั้ม Call me by your อืม Call me by your name Call my name ขอโทษครับ <laughs> มีอากาบงด้วยนะ อากาบง เสียใจมากไม่ได้ไป เขา อะ อืมอะอะ อีเออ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 นี่มัน เอ็น ซี ที <laughs> ไม่ใช่อากาเซ่ เอ็น ซี ที ก็มี ไปไหนเอดิน ทำไมไม่รักกันเลยฮะ ทำไมไม่มีใครรักเลย ไม่มีใครรักฉันเลย ล้อเล่น เอดินรักฉันหน่อย รักฉันหน่อยซิ รักป่าหน่อย รักป่าหน่อยชี่ รักป่าหน่อยชี่ ข้างหลังจะรกนิดนึง ยังไม่ได้เก็บของเลย เหนื่อยมาก เหนื่อยอะไร เด็กๆอยู่ไหนคะ นอนครับ ดูเพลิน ดูเพลินจังเลยค่ะ <laughs> พี่พลอย พี่พลอยว่างเหรอวันนี้ เมื่อไหร่จะได้เจอกันน่ะ นั่นดิ อยากเจอทุกคนจะแย่อยู่แล้ว อย่าลือเยอะ เดี๋ยวพี่ขวัญร้องไห้ หน้าบ้านยังล้างไม่เสร็จเลยค่ะ เจ้านาย <laughs> ทิ้งงานให้พี่ขวัญ เออ เอิร์ธเป็นโรคอยู่อย่างหนึ่งคือ ตอนช่วงนี้เนี่ย เอิร์ธไม่ค่อยจับมือถือใช่ปะ เพราะว่ารถคว่ำอะ รถล้มอะ ใช่รถคว่ำ รถหมุนอะ กลางถนนอะ เพราะว่าดูนี่แหละ ดูแผนที่แล้วมันล้มอะ แล้วเอิร์ธก็ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยจับมือถืออีกเลย อืม ไม่ได้ social detox นะ แต่แบบว่า แบบไม่กล้าจับมือถือ <sighs> นี่เพิ่งเล่นได้บ้างแล้วนะครับ พี่นอใส่ต่างหูแล้วครับ ใช่ครับ อืม ขี้เกียจถอด บางทีถอดแล้วหาไม่เจอ <laughs> แต่อันนี้ซื้อมาค่อน ซื้อมา หนังใหม่เข้าเมื่อไหร่ หนังใหม่เข้าเมื่อไหร่ หนังอะไรครับ เธอเกิดอุบัติเหตุอ๋อ ใช่พี่พลอย ตอนถ่ายซีรีส์ แต่นานมาแล้วแหละ ผ่านมาแล้ว ตกใจมาก แบบตอนนั้นก็ฝนตก <sighs> ฝนตกแบบถนนก็ลื่น ดีที่ได้กองออซังเลิฟช่วยไว้แบบว่า โทร ไปบอก ผู้จัดการกอง บอกว่าให้มาแบบ ใช่ไม่ใช่ให้มาแบบว่ามามามาดูหน่อยอย่างเงี้ย ชื่ออย่าดูเขี้ยวกุดใช่อย่าดูเขี้ยวกุด ที่เอิร์ธเป็นคนแบบชอบขับรถเนาะ ชอบมากแต่แบบกลัวอะไรแบบนี้ก็ไม่เข้าใจ เออเอิร์ธไม่ได้ขับเร็วเลย เอิร์ธนี่ ดู map พี่พลอย ทุกคนมันหน้าเอิร์ธเริ่มมีกระขึ้นแล้วอะ ตรงนี้เป็นไฝอะ ทำไงอะ สามสิบเอ็ดมีกระแล้วอะ อืม ทำยังไงดี ทำยังไงดีทุกคน ดูผิวหน้า อืมตรงเนี้ยเห็นปะ หนึ่งสองสาม <sighs> ออกกำลังกาย เนี่ยจะมาอายุสามสิบเอ็ดแล้วใช่พี่พลอย คือบอกว่าพี่พี่พลอยเป็น กึ่งเทรนเนอร์ให้เอิร์ธตอนมามหาลัยคือเขาเป็นผู้หญิงนะแต่เขาก็แบบนิสัยดีมากแบบ คอยแบบว่า maintain ในเรื่องของ ออกกำลังกายการออกกำลังกายของเอิร์ธตอนแบบว่า ตอนมหาลัยอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ <laughs> แล้วพี่พลอยเป็นมนุษย์ที่ชอบเล่นขามากก็ แล้วไม่ชอบเล่นขาเอาซะเลยเออไม่ไหว แล้วแล้วทุกครั้งที่ไปเจอพี่พลอยพี่พลอยเออเล่นขากันจบด้วยขาจบด้วยขาแบบโอ๊ย ไม่ไหว แต่ก็สนุกดีครับ <laughs> ได้โปรดหยุด <laughs> พี่พลอยทำไมผู้หญิงชอบเล่นขาอ๋อจะได้แบบก้นสวยถูกปะก็จะได้แบบว่าขาสวยอืมเข้าใจเข้าใจ ผู้หญิงไม่เล่นขาเท่ากับเล่นขาครับ <laughs> เทรนเนอร์เจเจฝากบอกว่าอ่านไลน์หน่อยครับ <laughs> ขอโทษ <laughs> ภาษาญี่ปุ่นยากไหม ยากครับ Difficult for me uh Japanese language so difficult for me ตอนนี้ชวนกินข้าวค่ะ <laughs> จริงเหรอพี่พลอยพี่พลอยไม่ได้เข้ายิมแล้วเหรอ หรือว่าเข้า ตอนนั้นไปเล่นที่ Power Zone ครับ ก็คือโอ้โหมีแต่แบบว่ามีรุ่นมีแต่รุ่นพี่ที่เขาแบบว่าเป็นนักเพาะกายอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ เราก็เล่นตอนเด็กๆอะเนาะเราก็เล่นแบบว่า เล่นผิดบ้างถูกบ้างอะไรเงี้ยแล้วพี่เขานิสัยดีมาก คือเขาเห็นเขาคงเห็นเราว่าแบบเอ้ยไอเด็กคนนี้มันเล่นผิด หรือว่ามันเล่นแบบท่าซ้ำๆเดิมๆทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาแบบเอ้ยน้องช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออช่วย save ช่วยแบบว่า ช่วยบอกท่าที่ถูกต้องให้ อืม น่ารักมาก ตอนแรกคิดว่าเขาจะดูดุอะเพราะเขาตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เอิร์ธ do you miss